สวัสดีครับ พบกับผมเดอะเบสทีเด็ดบอลนะครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะสรุปผลฟุตบอลเมื่อวานที่ให้ไปนะ เมื่อวานนี้ให้ไป สอง คู่นะก็คู่แรกให้ไปที่ บุนเดสลีกาเยอรมันนะคู่ระหว่างสตุตการ์ดนะครับ พบกับบิเลเฟลนะคู่นี้ให้ไปที่ต่อสตุตการ์ดครึ่งลูก แล้วก็สกอร์สูงเต็มเกม สอง ลูกครึ่ง จบไปที่ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ตายทั้งสองหน้าเลยนะเมื่อวานนี้นะ ส่วนคู่ที่สองนะเป็นบอลลาลิกาสเปนนะคู่ระหว่างมาดริดพบกับราโยบาเยกาโนคู่นี้นะครับให้ไปที่ต่อมาดริดนะครับหนึ่งลูกควบครึ่ง แล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมสามลูกนะ จบไปที่ สองหนึ่ง นะครับหน้าบอลเสียครึ่งส่วนสกอร์สูงยกไปนะครับ ก็วันนี้จะมาให้ทีเด็ดสองคู่นะก็คู่แรกนะให้ไปที่บอล อ่าบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์นะคู่ระหว่างฟอร์ทูน่าซิตานะพบกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนนะคู่นี้จะเตะในเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับเลทเปิดมาที่ พี เอส วี นะบุกไปต่อหนึ่งลูกครึ่ง แล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมสามลูกควบครึ่งนะก็ในระหว่างคู่นี้นะสถิติที่เจอกันนะเพน พี เอส วี นะที่ชนะไปทุกนัดเลยนะแล้วก็ แต่ละนัดนะแต่ละนัดนี่ยิงมากกว่าสามลูกเลยนะก็ ดูจากตารางนะครับ ก็ตอนนี้นะ พี เอส วี ก็ อยู่อันดับที่สองนะ ส่วน Fortuna เจ้าบ้านก็อยู่อันดับที่สิบหก ก็ถือว่า ห่างกันมากเลยนะ อันดับแล้วก็ราคา พอเหมาะพอควรนะครับ ก็ให้ไปที่ต่อ พี เอส วี นะครับหนึ่งลูกครึ่งนะ ส่วนคู่ที่สองนะเป็นฟุตบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์เช่นเคยนะ คู่ระหว่างเฟเยนูร์ดพบกับอาร์กมานะ คู่นี้จะเตะในเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้า เลยไปมาที่เฟเยนูร์ดนะต่อครึ่งลูกแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมสามลูกครับ ก็ในระหว่างคู่นี้นะสถิติที่เจอกันนะครับเป็นสามนัดล่าสุดที่ อาร์กมาชนะไปนะครับ ส่วนอีกสองนัดนะครับก็เป็นเฟเยนูร์ดชนะหนึ่งนัด แล้วก็เสมอ หนึ่ง นัดนะครับ ก็ในระหว่างคู่นี้นะอันดับ ของเจ้าบ้านเฟเยนูร์ดอยู่อันดับสี่แล้วก็อาร์กมาอยู่อันดับสิบนะแต่ต่อครึ่งลูกนะ คะแนนห่างกันมากเลยผมว่า คู่นี้หน้าบอล ผมให้ไปที่รองอักมานะครึ่งลูกนะครับ แล้วก็สกอร์ต่ำเต็มเกมสามลูกนะ ก็ก่อนจะจากไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง The Best ทีเด็ดบอลให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมาย ก็ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับก็ แอดไลน์ที่ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะ ขอเข้ากลุ่มแล้วก็อาจจะมี ค่าสมัคร นู่นนี่นั่นนิดนึงนะครับ แต่เชื่อว่าในกลุ่มเรามีลิสต์สูงแรกแล้วก็มีการนำฟุตบอลการพาการนำฟุตบอลให้มีให้คุณได้บวกทุกวันอย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ